เขามาทำประมาณเรื่องอะไร
เอ่อ อ๋อร่วมร่วมวิจัยครับเป็นร่วมวิจัย
แต่ยังแต่ไม่ได้เข้ามาเพื่อศึกษาศึกษาช้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่มีครับยังไม่มี
และธรรมชาตินะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อม ท่านก็รู้สึกเป็นห่วงเป็นใยมากพอทราบข่าวแต่เมื่อวานก็ สั่งการให้ตามในฐานะที่ปรึกษาเนี่ยลงพื้นที่มารับฟังปัญหาด้วยตนเองแล้วก็จะได้นำไปเรียนท่านให้ท่านได้ทราบเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่ ก็ไม่ไม่น่าที่จะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าเศร้าสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนอกเหนือจากนั้นก็คือว่าการที่เรา สามารถที่จะอยู่ร่วมกับสัตว์ป่าและนักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ ขอมามอบขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่คือไม่ใช่เฉพาะแค่นักท่องเที่ยวอย่างเดียวก็จะเป็นงบประมาณซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องไปวางงบประมาณกันที่จะสรรหางบประมาณมาเพื่อสนับสนุนสิ่งเหล่านี้นะคะนอกเหนือจากที่ภูกระดึงที่เดียวเนี่ยตันก็เชื่อว่ามีอีกหลายอุทยานที่มีสถานการณ์คล้ายเคียงกันนะคะเพราะว่า อย่างตันเองก็มีโอกาสไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนตชดหลายหน่วย
เบอร์โทรแจ้งนักท่องเที่ยวว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ในระหว่างทางหรือว่าบาดเจ็บหรือว่าพบอะไรผิดปกติก็จะแจ้ง
แล้วก็จะเป็นคือเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยาน
ของของอุทยานเลย
ค่ะ แล้วก็ต้องเดินกลับมาลงคือไม่ได้ค้าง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 หนึ่งคืนแต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปถึงค่ะไม่ได้เห็นน้ำตกไม่ได้เห็นอะไรเลย
ให้กินหมูกระทะแล้วก็นอนในเต็นท์
ก็ยังไม่ได้ทานหมูกระทะ
ถูกต้องครับ
ยังดี
ยังดีที่ได้กินหมูกระทะ
ได้ยินได้ทานหมูกระทะ
อันนี้พอดีโชคดีโชคดี
ครับฝนตก
แล้วมีที่นี่มีแบบพวก แบกค่ะคนรับจ้างแบกของ ไปได้นอนค้างหนึ่งคืน
ใช่กินหมูกระทะ
กินหมูกระทะนะคะอันนี้ทุกคนก็บอกว่าอยากได้ทานหมูกระทะ
เดี๋ยวรอบหน้าเนาะ
ค่ะเดี๋ยวจะเร่งดำเนินการ
ร้านค้าก็น่าจะแถมเพราะว่าปิดเทอม
เพราะคนจะตลาดทางนะครับ เปิดเร็วก็ดี
ต้องมาแล้วครับ
ค่ะ
เก้าวัน เดี๋ยวตั้งแต่กี่โมงแล้ว
ค่อยๆทำ รีบทำในการเปิดขึ้นพื้นที่ให้เร็ว
สี่ครับไม่มีการบุก ด้านบน อันนี้เป็นหมู่บ้านที่เราเข้ามาด้านล่าง
ที่นี่เพียวไม่มี
แค่เป็นห่วงว่า ถ้าเกิดอะไร ตกก็จะเดินกลับไป
ส่วนส่วนโซนนี้หลังบ่ายสามเราจะไม่ให้เข้าเลยจะให้เดินแค่เฉพาะโซนโซนนี้อย่างเดียว